ค่ะ กำหนด a เป็นจำนวนจริงบวกนะคะที่สอดคล้องกับตึ๊ดๆจงหาค่าของ a กำลังสองบวก a บวก58นักเรียนเท่าที่ ไม่รู้ว่าหนูลองทำข้อสอบพวกแพทพวกสามัญเลยอะไรพวกนี้มาเยอะหรือเปล่านะคะแต่ว่าหนูสงสัยไหมว่า ทำไมโจทย์มันไม่ถาม a เลยทำไมโจทย์มันชอบถาม a กำลังสองบวก a บวก58อะไรอย่างเงี้ย รู้ใช่ไหมว่าเพราะอะไร รู้ใช่ไหมว่าเพราะอะไร ใช่ มันแทนค่าได้เลยนะคะสมมติโจทย์เป็นช้อยอย่างเงี้ยสมมติถ้ามันถามค่า a อ่ะหนูเอาแทนค่ากลับก็ได้ละ เนาะเพราะฉะนั้นก็เขาเลยจะไม่ถาม a หรือว่าถามเลยตรงๆเนาะส่วนใหญ่ก็นี่แหละประมาณนี้แหละถามค่า a บวก b บ้าง a f a บวก c บ้างอะไรเงี้ยประมาณนั้นเนาะอ่ะอย่างข้อนี้เขาถาม a กำลังสองบวก a บวก58อ่ะ ทำยังไงดีนักเรียนข้อนี้ มันเป็นสมการมาให้นะคะ อ่ะ เมื่อ x เข้าใกล้0ปลดแอปก่อนอ่ะ ก่อนปลดแอปลองแทน0ดูก่อนไหมลองแทนดูยัง แทน0แล้ว เกิดอะไรขึ้น ใช่แทน x เป็น0อ่ะข้างล่างก็ได้0ข้างบนก็ได้0ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็แน่นอนต้องหาทางจัดรูปใหม่แล้วแหละ ทำยังไงดี เพื่อนบอกปลดแอป ปลดแอปแล้วยังไงต่อทำยังไงอีก เอ้ยทีทัศน์มายังครูยังไม่เห็นเลย มาหรือยังทีทัศน์ มาละ แล้วคูณสังยุคนะคะลองดูเนาะ เห็นตรงนี้ครูขอต่อเลยนะคะครูให้เกียรติเขียนซ้ำเนาะก็จะเป็นลิมิตของเท่าไหร่เนี่ย นักเรียนถ้าปลดแอปนี่คือยังไงปลดแอปนี่ x เข้าใกล้0อ่ะ หมายความว่าไง นักเรียนตอบครูซิว่าลิมิตข้อนี้ลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาเนี่ยเท่ากันไหม ก็ต้องเท่าใช่ไหม เพราะว่าลิมิตมันหาค่าได้ใช่ไหมคะลิมิตมันคือ80เพราะฉะนั้นแสดงว่าลิมิตซ้ายก็หาค่าได้ลิมิตขวาก็หาค่าได้ลิมิตซ้ายก็เป็น80ลิมิตขวาก็เป็น80อ่ะนักเรียน คราวนี้ ยังไงต่อเนี่ย x เข้าใกล้0หมายความว่าไงอ่ะ เราจะรู้ได้ไงว่า 5x บวก1เนี่ย ถ้าถอดแอปออกแล้วใส่ลบหรือไม่ใส่เนี่ยทำยังไงคะ ทำยังไงดีอ่ะ ตึ๊ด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  เพื่อนบอกว่าแทนแล้วลองแทนแล้วได้แอปได้มากกว่า0ก็คือปลดได้เลยใช่ไหมอ่ะ ก็หนูก็ลองแทนลงไปเนาะถ้า x เข้าใกล้0เนี่ย 5x บวก1มันเป็นยังไงนักเรียน x เอาใกล้ๆ0เอาจริงๆอ่ะ อันนี้คือมันอาจจะไม่แบบได้หลักการเป๊ะๆเนาะแต่ว่า ถ้าตามเซนส์อย่างเงี้ยหนู x เข้าใกล้0ใช่ไหมคะ 5x เข้าใกล้เท่าไหร่ก็เข้าใกล้0เหมือนกัน ถูกไหมเหมือนเราคูณเข้าไปอ่ะเพราะฉะนั้น 5x บวก1มันเข้าใกล้อะไรคะเข้าใกล้1ถูกไหมเพราะฉะนั้น 5x บวก1เข้าใกล้1ก็แสดงว่ามันก็ยังมากกว่า0อยู่ เนาะเพราะฉะนั้นก็เวลาเราถอดแอปออกก็ไม่ต้องใส่ลบเปลี่ยนได้เลยนะคะ เป็น 5x บวก1ลบกับ5x ลบ1ล่ะคะนักเรียนเป็นไง 5x ลบ1เนี่ยเป็นไงต้องใส่แอปไหม ถ้า x เข้าใกล้0 5x ก็เข้าใกล้0 5x ลบ1ก็เข้าใกล้ลบ1เนาะนั้นก็แสดงว่า มันก็ติดลบ งั้นเวลาถอดแอปออกนะคะหนูอย่าลืมใส่ลบเข้าไปอีกทีหนึ่งเนาะ แอปอันหลังเนี่ยเวลาถอดแอปออกต้องใส่ลบแต่เผอิญลบเจอลบครูก็ขอเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกเลยแล้วกันนะ บวกกับ 5x ลบ1เนาะ หารด้วยอะไรเนี่ย root x บวก a ลบ root a นักเรียนมันหายยังส่วนเศษและส่วนเป็นศูนย์เนี่ยหายหรือยังคะ ถ้าเปลี่ยนอย่างเงี้ยถอดแอปออกแล้วลองแทนอยู่ยังเป็นอยู่ไหม ยังเป็นอยู่ เนาะยังไม่หายเลย0 0 0เพราะฉะนั้นก็ ลองสั่งยุคดู root x บวก a บวก root a ใช่ไหมคะหารด้วย root x บวก a บวก root a ครูขอเท่ากับต่อตรงนี้เลยนะคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย สั่งยุค เอาตัวส่วนก่อนตัวส่วนน่าจะง่ายตัวส่วนเหลือเท่าไหร่คะ หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังก็เป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองหน้ากำลังสองก็เหลือแค่นี้เนาะ เหลือแค่ในรูทนะคะหลังกำลังสองก็เหลือแค่ในรูทเพราะฉะนั้นข้างล่างหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองสุดท้ายคูณเหลือแค่ x นะคะสีข้างบนสีดำก้อนสีดำเหลือเท่าไหร่ ก้อนสีดำ1หายเนาะบวก1กับลบ1หายเพราะฉะนั้นเหลือแค่ 10x นะคะแล้วก็อย่าลืมก้อนสีแดงเขียนเหมือนเดิมนะคะ root x บวก a บวกกับ root a เนาะเมื่อ x เข้าใกล้ x เข้าใกล้0นะคะ x เข้าใกล้0ครูขอเขียน80ตรงนี้เลยแล้วกันเนาะอ่ะ80เท่ากับตรงนี้อ่ะคราวนี้ ถ้าอย่างเงี้ยยังไม่ได้ตัดอ่ะ0ส่วน0ก็ยังไม่หายเพราะฉะนั้นหนูตัดอะไรได้คะx ได้นะ x ได้ เนาะงั้นก็แน่นอนพอตัดแล้วตัวส่วนหายไป ที่เหลือก็จะไม่เกิดปัญหาแล้วว่าตัวส่วนเป็น0หรือเปล่านะคะทำยังไงต่อคะ แทนได้เลยไหม แทนได้เลยไหมคะที่เหลือ ไม่มีส่วนแล้วเนาะก็ไม่มีปัญหาถาม x เข้าใกล้0หนูเอา0แทนเข้าไปได้เลยนะคะได้เท่าไหร่80เท่ากับ10 root x ถูกไหมเอ้ย10 root a ค่ะขอโทษ10คูณกับ2 root a ใช่ไหมคะเขียนนี้ก่อน root a บวก root a เนาะเอาแทนใน x นะเมื่อกี้ครูเผลอเอาไปแทนใน a นะคะอ่ะ เพราะฉะนั้น ทำยังไงต่อ a ได้อะไรอ่ะ อันนี้รวมเป็น2 root a เนาะในวงเล็บนะคะ2 root a เพราะฉะนั้นคูณกับตรงนี้ก็จะเป็น20ย้ายลงไปหาร root a เท่ากับ4ใช่ไหมคะ4เท่ากับ root a เพราะฉะนั้น a ออกยัง a เท่ากับ16ได้ a มาแล้วก็ไม่ได้ถาม a อีกอย่าตกม้าตายนะไปโจทย์ถามเลยคะ a เป็น16 a กำลัง2บวก a บวก58มีคำตอบไหมเนี่ย เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ ตอบข้อ4ใช่ไหมคะ a กำลัง2ได้อะไร16กำลัง2 256ใช่ไหมคะ256บวกกับ16บวกกับ58ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ3ข้อแรกน่าจะตัดออกไปได้เลย เนาะ ก็ ตอบข้อ4นะคะข้อ4อันนี้ลองบวกดูแล้วใช่ไหม <laughs> ประมาณนี้เนาะ ยากไหมก็ไม่ถือว่ายากมากเนาะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ซับซ้อนเพราะเราก็ดูออกอยู่แล้วว่าถ้าแทนแล้วส่วนเป็นศูนย์ถ้าแทนแล้วเป็น0ส่วน0น่ะหนูก็ต้องพยายามจัดรูปใหม่ใช่ไหมคะ ก็ทำไม่เอ่ย ถัดไปนะคะไปทำในข้อสอบถ้าเจอแนวนี้ก็ทำไม่ได้นะ ต่อไปข้อ 41 อะไรเนี่ย กำหนดให้ f เป็นฟังก์ชันนิยามโดยตึ๊ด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 มีตั้ง 3 เงื่อนไขนะคะ เมื่อ a และ b เป็นจำนวนจริงค่ะนักเรียนเขาบอกว่าถ้าฟังก์ชัน f มีความต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 0เริ่มซับซ้อนขึ้นมา ถ้า f เนี่ยต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 0 ถามว่า 15a บวก 30b เท่ากับเท่าใด ครูไฮไลท์สีเขียวไว้ให้หนูละ ตอบครูหน่อย จากสีเขียวหนูได้อะไรจากตรงนี้บ้างคะ จากสีเขียวเนี่ยได้อะไรจากตรงนี้บ้าง list มาก่อนดิ ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 0 หมายความว่าไง สามเงื่อนไขใช่ไหมคะ f 0หาได้ เนาะ แล้วก็ลิมิต f(x) x เข้าใกล้ 0 หาได้ เนาะ อันนี้ข้อ 1 อันนี้ข้อ 2 และก็สุดท้าย 1 กับ 2 เท่ากัน ใช่ไหมคะ อันนี้คือสิ่งที่ได้ เนาะ คราวนี้ f 0หาค่าได้ นักเรียน f 0ได้เท่าไหร่คะ เอาข้อ 1 ก่อน f 0ได้เท่าไหร่ ใช้เงื่อนไขที่ 2 เนาะ f 0เพราะว่า x เป็น 0 นะคะ f 0มีค่าเท่ากับ a บวก b สำคัญก็ตรงเงื่อนไขที่ 2 นี่แหละ มันจะช่วยเราใช่ไหมคะ ลิมิต f(x) x เข้าใกล้ 0 หาได้ หมายความว่าไงคะนักเรียน ลิมิตซ้ายกับขวาเป็นยังไง เท่ากัน ใช่ไหมคะ ลิมิตซ้ายใช้เงื่อนไขไหน จากเงื่อนไขข้อ 2 เราได้ว่าลิมิตซ้ายกับขวาเท่ากันเนาะ ลิมิตซ้ายใช้อันบนเนาะลิมิต f(x) x เข้าใกล้ 0 ทางด้านซ้ายเนี่ยเราใช้เงื่อนไขบน ใช่ไหมคะ เพราะว่า x เข้าใกล้ 0 ทางด้านซ้ายมันก็คือ x น้อยกว่า 0 เนาะก็เลยใช้เงื่อนไขบน ได้เท่าไหร่เอ่ย หนูเปลี่ยน f(x) เป็นเท่าไหร่คะ ลิมิตของ e ยกกำลัง 2x บวก 2a เมื่อ x เข้าใกล้ 0 ทางด้านซ้าย แทนแล้วได้เท่าไหร่นักเรียน อย่าเผลอเอาไปแทนใน a นะ ต้องแทนใน x นะคะ e ยกกำลัง 2 คูณ 0 ก็คือ e ยกกำลัง 1 เอ้ย e ยกกำลัง 0 เนาะก็คือได้ 1 นะคะ 1 บวก 2a ไหม ถูกไหมคะ แทน x เป็น 0 เข้าไปเนาะได้ออกมาเป็น กำลัง 0 ก็คือได้ 1 1 บวก 2a นะคะต่อไปลิมิตขวาบ้าง มันเท่ากับลิมิตขวาเนาะ ลิมิตขวาหนูใช้เงื่อนไขไหนคะ x เข้าใกล้0ทางด้านขวาก็คือ x มากกว่า0เนาะ งั้นหนูต้องใช้ เงื่อนไขทางด้าน ล่าง ลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้0ทางด้านขวา เปลี่ยนหน้าตา f(x) ก่อนเนาะ ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันเป็น0ส่วน0หรือเปล่านะคะ1บวก bx บวกกับ 5x กำลัง2ลบ1หารด้วย x เมื่อ x เข้าใกล้0ทางด้าน ขวา เกิดอะไรขึ้นเนี่ยนักเรียน ลองแทน x เป็น0 0ส่วน0อีกละ เพื่อนหาทางกำจัดยังไงดี ครูว่าสั่งยุคต้องออก conjugate เข้าไปแล้วกัน เนาะ conjugate เข้าไปตัวที่จะ conjugate ก็ หน้าบวกหลังเนาะ เติมเข้าไปนะคะ1บวก bx บวก 5x กำลัง2บวก1หารด้วยอย่าลืมนะคะ conjugate ก็ต้องใส่ทั้งบนและล่าง เนาะ ตอนนี้ที่ของครูจะไม่พอแล้วนะคะ นักเรียนข้างบนได้เท่าไหร่คะ ข้างบน เหลือเท่าใดเอ่ยอะไรหายข้างบนอะ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง ใช่ไหมคะ โอเคหนึ่งหายเนาะข้างบนหน้าลบหลัง หน้าลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลังมันได้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองซึ่งหน้ากำลังสองก็คือรูทหาย เนาะ เพราะฉะนั้นก็แสดงว่าเหลือแค่ bx บวก 5x กำลังสองครูดึงอะไรออกได้คะนักเรียน ครูขอลัดเลยนะเพราะที่ครูจะไม่พอเนาะครูขอดึง x ออกเลยเนาะข้างบนนะคะก็จะเหลือ b บวกกับ 5x ใช่ไหมคะทำไมครูถึงต้องดึงออก ไม่ต้องดึงออก มันตัดได้นะคะถูกต้อง งั้นก็จะเป็น เท่าไหร่เอ่ยรูท1บวกกับ bx บวก 5x กำลังสองบวก1แน่นอนพอตัดได้แล้วเนี่ยปัญหาส่วนเป็น0เศษเป็น0หมดไปแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นลิมิตขวาได้เท่าไหร่ตอนนี้ยังอยู่ที่ลิมิตขวาเลยเนาะ ตอนนี้เราได้สมการแรก f0 เท่ากับ a บวก b แล้วก็ ลิมิตซ้ายได้เท่ากับเท่านี้ ต่อไปจะหาลิมิตขวา แทน x เป็น 0 เข้าไปได้ b ส่วน 2 b ส่วน 2 ใช่ไหมถูกต้อง b ส่วน 2 นะคะ แล้วยังไงต่อนักเรียน ได้เท่ากับ b ส่วน 2 การที่ลิมิตมันหาค่าได้หมายความว่าลิมิตซ้ายกับขวาเท่ากัน ใช่ไหมคะ ลิมิตขวาซ้ายกับขวาเท่ากัน แล้วก็การที่มันต่อเนื่องนี่หมายความว่า a บวก b หรือว่า f 0เนี่ยเท่ากับอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นเรามีกี่สมการดีเนี่ยทำยังไงดี มันเท่ากันหมดเลย ตอนนี้เรามี 3 ก้อน อันนี้ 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 หาเองได้ไหมที่เหลือ หาเองได้ไหมเอ่ยทำยังไงคะทำเป็นกี่สมการดีหนูลองหาเองสิ3ตัวเนี่ยเท่ากันทำเป็น2สมการนะคะทำเป็นคู่ก็ได้เนาะเอาอะไรเท่ากันดี ลิมิตซ้ายเท่ากับลิมิตขวาก่อนก็ได้เนาะง่ายๆนะคะ1บวก 2a เนี่ยเท่ากับ b ส่วน2เนาะได้ไงต่อ เอาอันไหนเท่ากับอันไหนก็ได้เนาะ a บวก b เนี่ยหรือว่าค่า f 0เนี่ยมีค่าเท่ากับลิมิตซ้ายก็ได้1บวก 2a นะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีวิธีที่ง่ายกว่าทำไงต่อ ก็มี2สมการ2ตัวแปรซึ่งออกอยู่แล้วเนาะ2ตัวแปร2สมการนะคะลองแก้เองสิ นักเรียนลองแก้เองสิหา a กับ b มาให้ครูหน่อย ดังนั้น a ได้เท่าไหร่ b ได้เท่าไหร่นะคะ b ได้เท่าไหร่ แล้วก็โจทย์ถามว่า โจทย์ก็ไม่ได้ถาม a กับ b ถาม 15a บวก 30b ค่ะหาให้ครูหน่อยมีสมการที่1กับ2แล้วแต่หนูเอาไหนไปลบอันไหนเอาไหนไปคูณอันไหนก่อนก็หา a กับ b เพื่อนได้ b ออก a เป็นลบ1ส่วน3 b เป็น2ส่วน3คนอื่นลองดูซิได้เท่ากันไหมถ้า a เป็นลบ1ส่วน3 b เป็น2ส่วน3ลองดู ถ้าเอาตามฟอร์ดสมการที่2ฝั่งซ้ายแทนไปจะได้1ส่วน3ฝั่งขวาแทนไปจะได้ เดี๋ยวกันนะ1ลบ2ส่วน3ได้1ส่วน3โอเค นะคะงั้น a เป็นเท่าไหร่นะ ลบ1ส่วน3 b เป็น2ส่วน3ซึ่งเพราะฉะนั้น 15a บวก 30b ได้เท่าไหร่คะ 15a ก็คือลบ5เนาะ 30b ก็คือ30b ก็คือ20ไหม ลบ5บวก20นะคะได้15มานี้ เนาะ เหลือ20นาทีนักเรียนคะมันมีอีกข้อนึงซึ่งโจทย์มันแนวเดียวกันเลย หนูลองทำเอง นะคะข้อ ข้างล่าง โจทย์มันแนวเดียวกันเลยค่ะ กำหนดหน้าตา fx มี3เงื่อนไขเนาะแล้วก็บอกว่า f เนี่ย ต่อเนื่องที่ x เท่ากับลบ2และก็ลิมิตที่3เนี่ยหาค่าได้ ลิมิตที่3หาค่าได้แสดงว่าลิมิตซ้ายกับขวาเท่ากัน ถูกไหม งั้นก็เดี๋ยวพร้อมกันเลยก็ได้เนาะจะได้ไวๆนะคะนักเรียนตรงนี้ได้อะไรมาบ้าง f ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ2หนูได้สมการอะไรออกมาคะ f ต่อเนื่องที่ x เท่ากับลบ2 3เงื่อนไขเนาะ f ลบ2 f ลบ2มีค่าเท่ากับลิมิตซ้ายมีค่าเท่ากับลิมิตขวาใช่ไหมคะ x เข้าใกล้ลบ2ทางด้านซ้ายมีค่าเท่ากับลิมิตของ f(x) x เข้าใกล้ลบ2ทางด้านขวา แล้วก็สีเหลืองก้อนหลังได้อะไรบ้าง ลิมิต f(x) x เข้าใกล้3หาค่าได้ ตรงนี้หนูได้อะไรคะ ลิมิตซ้ายกับขวาเท่ากัน ถูกต้องนะคะลิมิต f x x เข้าใกล้3ทางด้านซ้ายมีค่าเท่ากับลิมิตของ f(x) x เข้าใกล้3ทางด้านขวา อ๋องั้นตรงนี้หนูก็จะได้สมการ1ข้างล่างหนูก็จะได้อีกนะคะเอาสมการไหนก่อนดี นักเรียน f ลบ2ได้เท่าไหร่คะ2 f ลบ2ได้เท่าไหร่เอ่ย มีค่าเท่ากับ F ลบ2นะลบ4ส่วน5บวก b ลบ2ก็ต้องใช้อันบนหรือเปล่า พอใช่ไหม อันบนหรือเปล่าคะ2บวก a นะคะใช้อันบนเนาะ2บวก a นะคะf ลบ2เนี่ยมันก็ต้องเท่ากับลิมิตซ้ายเท่ากับลิมิตขวา ที่จุดลบ2ใช่ไหมคะลิมิตซ้ายหนูใช้เงื่อนไขไหน ครูขอเท่ากับต่อเลยแล้วกันลิมิตซ้ายที่จุดลบ2ใช้เงื่อนไขไหนคะ บน นะคะเพราะว่า x เข้าใกล้ลบ2ทางด้านซ้ายก็คือ x น้อยกว่าลบ2เนาะ เพราะฉะนั้นลิมิตซ้ายได้เท่าไหร่ อันนี้ไม่มีประโยชน์เลย ใช่ไหมเพราะลิมิตซ้ายกับ f ลบ2มันคือตัวเดียวกันไหมคะ ตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเขียนเนาะต่อไปลิมิตขวาค่ะใช้เงื่อนไขไหน ลิมิตขวาใช้เงื่อนไขไหนคะบนกลางล่างกลางนะคะลิมิตขวา x เข้าใกล้ลบ2ทางด้านขวาหรือว่า x มากกว่าลบ2นั่นเองเพราะฉะนั้นก็คือเงื่อนไขนี้เนาะ งั้นแทนไปได้เท่าไหร่ลิมิตขวา ติดลบไหม ไม่ติดเนาะติดไหมคะลบเจอลบเป็นบวกใช่ไหมคะ4ส่วน5บวก b ไม่ติดเนาะเพราะฉะนั้นสมการแรกมาแล้วนะคะอันนี้คือสมการแรก ต่อไปสมการที่2ได้จากเงื่อนไขที่2ที่เขาให้มาลิมิตซ้ายที่จุด3มีค่าเท่ากับลิมิตขวาที่3ลิมิตซ้ายที่3ใช้เงื่อนไขไหน บนกลางล่าง ลิมิตซ้ายที่3กลางไหม กลางเนาะลิมิตซ้ายที่3ก็คือ x น้อยกว่า3ใช้เงื่อนไขนี้เนาะได้เท่าไหร่คะแทนแล้วได้เท่าไหร่ลบ6ส่วน5บวก b ใช่ไหมคะลิมิตขวาใช้เงื่อนไขไหนคะที่จุด3ล่างนะคะก็คือ x มากกว่า3เพราะฉะนั้นสมการนี้แสดงว่าสมการนี้มีตัวแปรเดียวก็คือตัวแปร b นะคะลิมิตขวาได้เท่าไหร่ที่จุด3 2ทำไมถึงได้2 2มาจากไหนคะแทน3เข้าไปในนี้ได้เลย เนาะ9ลบ18แล้วก็บวก11ได้ออกมาเป็น2เพราะฉะนั้น b ต้องออกแล้วแหละ b ได้เท่าไหร่คะ b เท่าไหร่เอ่ย b เท่ากับ2บวกกับ6ส่วน5หรือว่า16ส่วน5นะคะ เห็นไหมนักเรียนข้อสอบมันร้าย b เป็น16ส่วน5สมมุติถ้าเราทำไม่ได้จริงๆแล้วเราแบบมัวแต่สุ่ม เอา b เป็น0 b เป็น1เงี้ยไม่เจอแน่นอนเขาเอา b เป็น16ส่วน5อย่างเงี้ยใครจะไปคิดใช่ไหมอ่ะดังนั้น a ได้เท่าไหร่ b ได้16ส่วน5นะคะ ดังนั้นจากตรงนี้เราก็จะได้ว่าไง2เอ้ย a มีค่าเท่ากับ4ส่วน5บวกกับ16ส่วน5แล้วก็ลบ2ออกไปเนาะได้ a เป็น2เหมือนกันเหรอ20ส่วน5ได้4เนาะอันนี้20ส่วน5ได้4 4ลบ2a ก็เป็น2นะคะอ่ะเพราะข้อนี้ก็ ตอบอะไรเอ่ย b เป็น16ส่วน5 a เป็น2 18มีคำตอบด้วย a บวก5 b อย่าตกม้าตายนะ มันมีค่าเท่ากับ f 2บวกกับ16ใช่ไหมคะหรือว่า18นั่นเอง ตอบข้อ2เสร็จไวกว่าที่คิด เนาะ เดี๋ยวขอลองแวบแป๊บนึงนะคะว่า มีต่ออีกไหมแต่ว่าคือพอละวันนี้พอละนะคะแต่ว่าขอแค่ดู อ่ะที่เหลือก็เหลืออีก2ข้อเดี๋ยวค่อยมาทำพร้อมกันทีหลังเนาะนักเรียนฝึกทำเยอะๆนะคะเราจะได้มีประสบการณ์เนาะ อ่ะ จดทันไหมใครทันแล้วก็หนูออกได้เลยนะคะวันนี้ครูเอาแค่นี้แหละ สวัสดีค่ะ